เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับสู่รายการ NodTepza TV นะครับรายการที่ใช้คำว่านะครับบ่อยที่สุดในโลกก็สำหรับวันนี้นะผมก็จะมารีวิวดาบคาตานะ เป็นเหล็ก T สิบ นะครับฮาร์มอนแทนลายไฟ เป็นลายไม้นะครับปอกดาบเป็นลายไม้แล้วก็พันด้วยผ้าสีครีมกระเบนแท้นะครับแล้วก็ ซือบะจะเป็นลายดอกบัวนะครับส่วนฮาบกิก็จะประทับตาของแบรนด์อินาซูม่าด้วยนะครับมันมาพร้อมใบเซอร์ด้วยนะไอ้เล่มนี้ ก็เดี๋ยวผมจะมาลองฟันให้ดูนะครับว่าเหล็ก T สิบ ของแบรนด์อินาซูม่าเนี่ยคมแค่ไหนนะครับเริ่มกันด้วยขวดน้ำก่อนดีกว่านะครับไป เอาครับเริ่มจากขวดแรกเลยนะครับ นี่นะครับ รอยตัดสวยมากคมมากครับตัวนี้ ขวดที่สองขยับหน่อยดีกว่าเดี๋ยวโดน เดี๋ยวโดนนี่นี่ โดนโต๊ะแล้วจะแย่เอานะครับ ขวดที่สองนะครับ นี่ครับขวดที่สองนะครับก็ อาจจะถ้าฟันผิดไปหน่อยนะครับเลยรอยไม่สวยนะครับ ก็เอ่อต่อไปเราจะลองฟันทีเดียวนะครับเห็นไหม เราจะลองฟันทีเดียวนะครับหกขวด นี่ครับมาดูใกล้ๆเลย อืม ได้ทุกขวดเลยเนี่ย หกขวดนะครับ แล้วก็ ทีนี้เราจะไปลองของแข็งกันเลยดีกว่าไอ้ขวดน้ำมันอาจจะอ่อนไปแต่ว่าผมยังไม่ลองไม้ไผ่นะลองกระดาษแข็งก่อน โอเค ตัด ก็นี่ครับเดี๋ยวเราจะมาลองตัดไอ้กระดาษแข็งท่อนนี้ดูนะครับหนาอยู่เหมือนกันนะครับเนี่ย ไม้ไผ่ผมยังหาไม่ได้ก็เลยไม่ได้เอามาทดลองให้ดูนะครับโอเค ผมอาจจะออกแรงน้อยไปหน่อยนะ ไม่รอยไม่สวยเลยแต่ว่าไอ้ตรงนี้ก็ใช้ได้อยู่นะครับ รอยไม่สวยเลย ลองแบบนี้บ้างดีกว่านะครับ ไม่ได้ครับ เออ มันไม่มีอะไรยึดด้วยมั้งหรือว่าแรงผมน้อยวะ <laughs> ได้แค่ครึ่งเดียวเอง นี่ครับแต่ว่าใบมีดก็เป็นแบบนี้ ตัดไม่ขาดไว้ถ้าถ้าไม่มีอะไรยึด แรงผมไม่พอหรือผมทำผิดองศาวะ <laughs> ได้แค่ครึ่งเดียวนะครับกระดาษแบบนี้เออแต่ก็ยังไม่ได้ลองไม้ไผ่อยู่ดี โอเคนะครับ ก็สำหรับ การรีวิว เจ้าดาบคาตานะ T สิบ ตัวนี้นะครับแบรนด์ของอินาซูม่าก็ใช้ได้เลยนะครับความคมทำไมผมตัดไม่ขาดผมก็ไม่รู้เหมือนกันอาจจะผิดท่าหรือว่าแรงไม่พอก็ได้นะครับ แต่ว่าคมใช้ได้นะครับตัดกระดาษได้ เอาละครับก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนก็ถ้าใครถูกใจนะครับก็ช่วยกดไลค์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปต่อๆไปนะครับแล้วถ้าใครที่เข้ามาดูใหม่ก็กด Subscribe ให้ผมด้วยกดกระดิ่งไว้ด้วยเมื่อผมลงคลิปใหม่ๆมันจะได้แจ้งเตือนนะครับและถ้าใครที่อยากดูคลิปเก่าๆของผมนะครับก็เข้าไปไล่ดูได้เลยครับมันจะมี รีวิวดาบของเซนอิสึดาบของปานไฟนะครับแล้วก็ดาบของโซโลทั้งสี่เล่มนะครับก็เข้าไปดูได้แล้วเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ ก็สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอลาคุณผู้ชมทุกท่านไปเพียงเท่านี้ก่อนเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ ว้าว ตัดต้นกล้วยสบายมากครับ